ายตัวละยี่สิบบาท
ถ้าถุงนี้ห้าสิบบาท
อืม เออ มันเป็นสี
ช้อนได้เลยค่ะ สวยๆเลยค่ะลูกค้า
ตัวละยี่สิบบาท
กุ้งสิ
โอ้ย ดูแต่ว่าสีดิกระเบนมันเป็นลายอย่างเงี้ยตัวละหกหมื่นห้าโอ้
เบลเลอร์เลย
ดูราคา
น่าเก็บ
ไอ้มาแล้วอีดำ ไอ้มันจะกัดกัน เพลงปากกาตนตอนนี้หันหน้ามาน่ารักมากเลยตัวนี้สวย อันนี้ตัวละร้อยห้าสิบ
เป็นรูปหัวใจเห็นไหมเนี่ย
เนี่ยเหรอ สวัสดีค่ะ Nena ค่ะ วันนี้น่ามาเดินเล่นตลาดปลาสวนจตุจักรค่ะ ไปดูกันนะคะ เนี่ยเหรอ ทาง อ๋อ นี่ป้ายเขาอยู่นี่ ทางเข้าตลาดปลาค่ะเดี๋ยวหน้าพาไปดูนะคะน้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยมาเพิ่งมาครั้งแรก อันนี้เป็นข้างหน้าค่ะ ตลาดปลาอยู่ข้างเจเจมอค่ะ วันนี้น่ามาวันอาทิตย์นะคะ ก็ไปดูกันนะคะ ก็จะมีลานจอดรถด้วยนะคะ มันอยู่ตรงนู้นค่ะ มันเข้ามาจอดรถที่นี่ก็ได้นะคะ
ซื้อตู้ใหม่
เออ ดู อันนี้แค่ปลาทองใช่ไหม
อ่าตัวลักเล่
ปลาลักเล่ สองร้อยอันนี้ตัวละสองร้อยเหรอ
ใช่
อันนี้ก็จะอยู่ข้างหน้า
ตัวใหญ่
ข้างในก็มี ข้างนอกก็มีร้าน
เล็กเป็นตู้
อันนี้อยู่ทางเข้า
บาท ยี่สิบบาทตัวเล็ก
อ๋อ อันนี้เขาขายตัวละยี่สิบบาท
ตัวเล็กไงเลือกได้เลย
อนุ อนุสี่สิบ
ตัวใหญ่หน่อย แปดสิบ หัวสิง
นั่นละถ้าเรา ถ้าเราเลี้ยงแล้วมันจะโตไหม
โตสิ
โตตัวใหญ่เหมือนที่
ถ้ามันไม่ตายนะมันก็โต
<laughs>
นี่ไงในตู้มี
ที่ป้าเขาเคยเลี้ยงตัวใหญ่
มันตายหมด
ทุกคนดู โอ้ย ตอนน้ำปลาเลี้ยงแบบนี้แหละ
เนี่ยไซส์เนี้ยปลานี้ใหญ่กว่านี้หน่อย
แต่ว่ามันชอบกระดกออกจาก โอ้ยมีสีขาวแต่หัวแดงดู
ครับเดี๋ยวดูก่อนครับ
ที่บ้านเรายังมีตู้
โอ่งนั้นไปไหนแล้ว
มีลำบ้านยังมีตู้ปลา
เหรอ ใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้
โอ้ดูที่ที่ปลาที่เลี้ยงต้องมาใช่ไหมตัวดำๆอ่ะ
อืม ตลาดปลาเนี่ยจริง
เฮ้ย สวยอ่ะ
มีปลาทองเหรอ วุ้นปักหัวร้อยห้าสิบ
สามตัวร้อยอ่ะแต่ว่า ปลาค้าเหรอ ฮะ
ครับ
ปลาค้าใช่ไหม ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ที่ยังไม่ใหญ่ตัวใหญ่ตัว
ที่เหมือนที่บ้านจอยอ่ะ
บ้านจอยมันตัวใหญ่กว่านี้ตัวเป็นจะเมตร
ของบ้านจอยตัวใหญ่ โอ้ข้างในก็มีเยอะแยะเลย โอ้ปลาทอง มันชอบกระโดด ออกจากอ่างอ่ะ มันเยอะจังอะตู้ตู้นี้แดงหมดเลยอ่ะ อันอันนี้ปลาอะไรอ่ะตะวัน
ปลานกแก้ว
ปลานกแก้ว เหรอ
ที่เขาเขียนไว้
มันแบนแบนเหรออ๋อ
ร้อยยี่สิบบาท ปลาเลิฟ
เนี่ย อ๋อเนี่ยเขาเขียนอยู่ตัวละ
ปลาเลิฟมันจะเป็นรูปหัวใจไง ตัวมันจะเป็นรูปหัวใจ
ตัว อืม ตัวละร้อยยี่สิบบาท
เป็นรูปหัวใจเห็นไหมเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออ
ข้างในก็มีเยอะแยะเลยอะ อ๋อมีตัวเล็กๆอ่ะ อันนี้เขาตัวเล็กๆเขาเอาไว้เพาะใช่ป่ะ
เรียกไว้เพราะมันไซส์แค่
อันนี้ไม้ไม้น้ำเอาไว้ปลาอยู่ แล้วก็ซื้อไปใส่ตู้ปลา
ไม่ใช่นี่เขาขายตัวตัวละยี่สิบบาทอ่านดิ
เอ้ยอันนี้ตัวละยี่สิบบาท
กุ้งสี
โอ้ยดูน่ารักอ่ะ
อันนี้ห้าสิบบาท
อันนี้อันนี้ถ้าเราไปใส่ในตู้ปลาปลาจะกินไหมอะ
ไม่รู้ มึงจะใส่ปลาที่มันกินกุ้งมันก็กินเลยครับ
อันนู้นเขาก็แพ็คเป็นถุง ข้างในก็มีเยอะแยะเลยโอ้ย อันนู้นปลาอะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ไอ้นี่มันเหมือนปลาเนี่ยปลากระดิ่ง
ฮะ
<laughs> ไม่รู้ปลาอะไร ไม่รู้จัก
มันไม่ใช่ปลานกยุง
ไม่ใช่
ปลาอะไรก็ไม่รู้นะก็ไม่รู้เหมือนกันก็ดู ดูนี่ดิโอ้ย นู่นนู่นนู่น ปลาอะไรอ่ะ เขาเรียกปลาอะไร
ไม่รู้ครับ
อ้าว ไม่เห็นรู้อะไรสักอย่างเลย
จะรู้ไหมล่ะครับ
เขาเขาไม่ได้เขียนนะ เขาก็ไม่มีป้ายบอก อืม สวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ไม่เข้าใจ ไม่มีป้ายบอก ถ่ายให้ดูเฉยๆ อันนี้ตัวละร้อยห้าสิบเหมือนกัน ตัวละร้อยห้าสิบ สีดำตัวลายลายก็มี เยอะแยะเลย มีเยอะแยะเลยค่ะ ค่ะไปดูด้านนอกก่อนนะคะ เขาบอกว่าด้านนอกราคาถูก เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูด้านในค่ะ อันนี้ขายเป็นถุงถุงละเท่าไหร่คะ อ๋อสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยนี่ตัวเล็กกันละร้อยหนึ่ง เดี๋ยวน่าจะพาไปดูข้างนอกก่อนนะคะ ข้างนอกจะราคาถูกกว่า ก็ขายพวกอุปกรณ์
เอาไปเลี้ยง ได้
อ๋อ เป็นตู้ปลาไปเลี้ยงปลา
กองเรียบร้อย
อืม เดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างนอกกันนะคะ
ถุงสีแดง
อันนี้ อันนี้เป็น
ปลากัดไทย
ไอ้สีอะไรนะ
สี
สีน้ำเงิน
บลู
ก็ฟ้าดิ
นี่ดูเขาใส่ขวดแยกเอออยากจะซื้อไปเลี้ยง
อันนี้ใส่ขวดได้ใช่ไหม
ใส่ขวดเนี่ยเอาไปใส่ขวดโหลเนี่ยเนี่ยเขาก็มีขายอย่างเงี้ย
เดี๋ยวฉันจะซื้อไป อันนี้ขายยังไงอ่ะ
ซื้อไปขายซื้อไปเลี้ยง
ซื้อไปเลี้ยง
ห้าสิบบาท
อ๋อ ตัวละห้าสิบ ตัวละห้าสิบบาท ก็ขายพวกอุปกรณ์
นี่ข้างในนี่เป็น
นี่ก็ตลาดปลาอยู่ด้านนอก
พูดหินแม่น้ำไว้ใส่ของที่ที่ตู้
อืม นี่เขาเอาไว้ใส่ตู้ผู้โพหิน ทรายอะไรแบบนั้น เขาจะขายเป็นถุงแบบนี้ค่ะ เขาก็ขายเป็นถุงแล้วก็เขียนราคาไว้ที่ถุง ก็วางวางแบบนี้นะ
อืมเพราะมันมาจากพวกมาจากพวกราชบุรีมันเขาเขาแพ็คมาอย่างเงี้ยมันอยู่ได้เป็นวันเขาใส่ออกซิเจนอัดมา
<laughs> อ๋อ อ๋อ อันนี้เราต้องใส่ออกซิเจนใช่ไหม
เขาอัดมาในในถุงนะ
อ๋อ มันก็จะวางเป็นถุงๆแบบนี้นะ
หน้าปลาดวนแสง
มัน อ๋อ เวลา
เนี่ยปลาหางยุงเลยเนี่ยนะ
เงี้ยเหรอ เออ มันเป็นสีเวลาโดนแสงเหรอ อันนี้ขายตัวละเท่าไหร่อ่ะหกตัวห้าสิบ
นั่นแต่เขาเขียนว่าหกตัวห้าสิบบาท ห้าตัวร้อย
อืม อ๋อ อันนี้เป็นกุ้ง นี่ราคาตามป้ายเขานะ เออราคาตัวละยี่สิบบาท อืม อันนี้หอย
Yellow
เอ้ย
นี่ yellow
ทำไมมันสีส้มเหรอ
yellow อ่านนี่ yellow สีอะไร
yellow ก็สีเหลือง อืม เยอะเลย
ตัวห้าสิบ สีเหลือง
ตัวละห้าสิบ
อืมสีเหลืองไง
อืม
มันมันเกรดเอ เขาคัด
อืม มีหลายสีให้เลือก
ให้ดูข้างในก่อน
สวยๆทั้งนั้นเลย
เอากระชอนตักใส่
อืม
เดี๋ยวค่อยออกมาเลือก
ก็พวกอาหารปลา
มีอุปกรณ์ครบอะซื้อตู้ไปก็เอาไอ้นี่ไปเลี้ยงเลย
อืม ตรงนู้นเยอะแยะเลย ตรงนี้ก็มีเยอะแยะ
แต่แบงค์ที่ เนี่ยต้นไม้น้ำไง
อ๋อต้นไม้น้ำเขาเอาไว้ใส่ตู้ปลา
เออเลี้ยง เลี้ยงกับปลา
ต้นต้นละห้าสิบ ร้อยหนึ่ง นี่ดู เขาว่ามันเป็นถุงเป็นถุงแบบเนี้ย
เป็นถุงเลย
เออ รู้แล้วเห็น เป็นถุงใหญ่ๆเลยนะ ถ้าใครชอบก็มาดูกันนะคะ
ไม่ตายมันมีออกซิเจน
อันนี้มีสิบตัว
ถ้าตายก็มาโตมันเป็นหลายร้อย
อืม
มันไม่ตาย
เขาใส่ออกซิเจนไว้ เยอะแยะเลยค่ะ เออ ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีร้านเยอะแยะ ตรงนี้ ตรงนี้ตัวละสิบบาท
ที่มันสีมันจัด
อืม
กราวเทล มีหางมันแบบอืมเห็นปะอืม
อืม โอ้ หางมันยาวมากเลยนะ
อืม
อันนี้ตัวนี้เท่าไหร่
สิบห้าบาท
อุ้ย ไม่แพงนะ ละสิบห้าบาท
ที่บ้านเรามีขวดเยอะเราใส่ขวดไป
นี่เดี๋ยวฉันจะเอาไปใส่มา ตัวเมีย ตัวเมีย ยี่สิบบาท
ห้าตัวร้อยห้าสิบ นะดู
โห อันนี้ตัวละร้อยห้าสิบ
โคตรสวยเลย
อืม
ยักษ์ฮาร์ป เป็นไงวะยักษ์ฮาร์ป
อืม
โอ้แต่มันใหญ่จริงๆนะเนี่ย
อืม อันนี้ก็ยักษ์ ตัวละ ตัว ตัวละสองร้อย โอ้ นี่ นี่ดู สวยมากเลยอ่ะ
อาหารเม็ดก็กิน ฮาร์ปมูนเนี่ยที่อันนี้สวย
อืม แสงมันสะท้อนเนาะ ได้ละได้ละ โอ้ย อันนี้สวยว่ะ <laughs> เขากำลังว่ายสวยมากเลย
ตัวละสี่สิบบาท
ตัวละสี่สิบเอง
เดี๋ยวขากลับแล้วค่อยวนมาเอา
อืม
ขี้เกียจแกว่งไปแกว่งมาอันนี้ก็สวย
อืม
น่าดู
สีอะไรไม่รู้
สีขาว
ใช่ สีออกชมพู
มูลมูลอะไรมูลหูช้างอ๋อหูช้างหูมันใหญ่
ออก อ๋อหูช้าง
เห็นป่ะ
เออ ดูหูมัน
สวยอะ
อืม
กัดกันขาดเลย
เราต้องเลี้ยงแบบทีละตัว
โหลละตัวโหลละตัวโหลละตัว
เออ
ดู
เราให้มาอยู่รวมกันไม่ได้ใช่ไหม อืม สีส้มปะ
สีแดง
สี
กำมะหยี่
สีแดงปะ มันก็มีเยอะแยะเลย อันนี้เคยยักษ์เหรอ อันนี้เมียยักษ์ <laughs> เขาเขียวเมียยักษ์
กันหม้อตัวละสิบบาท
<laughs>
อันนี้เขาไว้กัดกันไอ้ตัวนี้ประกันหม้อนะ
ฮะ
เนี่ยเขาไว้กัดกัน
กัดกัน
เออเราก็เล่นเหมือน
ให้ต่อโซ่เหรอ
ใช่อันเนี้ยคือปลาต่อสู้เนี่ย
<laughs>
อันเนี้ยเคยเห็นไหมตอนเด็กๆที่เคยเล่น
อืม
เอาไว้กัดมันนะประกันหม้อ
ของเขาอันนี้ตัวละ สิบบาทเห็นเจ็ดสิบบาท
ตัวละสิบบาท
เจ็ดสิบบาทก็มี
อันนี้ตัวสิบตัวเจ็ดสิบบาท
อ๋อสิบตัวเจ็ดสิบบาท
เนี่ย อ๋อ ตัวใหญ่นี่ตัวอะไรอ่ะพี่
เอ้ย องค์เล็ก
อ๋อตัวใหญ่ตัวยี่สิบมีตัวใหญ่ตัวยี่สิบบาท
อืม
สีมันเริ่มเข้มแล้วนะ
ตลาดเขาก็ยาวไปนู่นเลยนะคะ ปลาก็เยอะแยะเลย อันนี้เรามาดูปลากัน
ถ้าถุงนี้ห้าสิบบาท
อืม
ห้าสิบบาท
ตัวนู้นน่ะ
โอ้คือคือเขีย
<laughs> ตัวตัวดำอ่ะ ตัวใหญ่นะเนี่ย
อืมคือคือเขีย เฮ้ยปลาอะไรวะ อยู่บนบกได้ด้วย
<laughs> ตัวเนี่ย ตัวเหมือนไนกี้ตอนเด็กอ่ะ <laughs> น่ารัก ดู ตัวนี้น่ารัก เยอะแยะเลยเลือกไม่ถูก ก็มีเยอะแยะเลย
จ้าหนูมิกกี้เมาส์
ฮะ อืม <laughs> มีหนู หนูน่ารักอะที่เคยมีที่บ้านตัวหนึ่งปันทั้งวัน นี่ดูเขาว่าเป็นถุงเป็นถุง
แล้วนี่ดูถุงห้าสิบบาท ถุงห้าสิบบาท
ถุงละห้าสิบบาทห้าสิบบาทโอ้โหยเยอะแยะเลย เราเดินต่อนะคะ เอา นี่มีนกด้วย นกแก้ว โอ้ย มีทั้งปลา มีทั้งนก นี่เยอะแยะเลยค่ะ เยอะมากค่ะ ข้างนี้ก็มีเยอะแยะเลย
เราค้าขายเงินสด
เยอะมาก
ฟอร์เวอร์ฮอน
ๆไปเลี้ยงเมื่อไหร่
นานแล้ว
มันแบนๆอ่ะ
ไม่ใช่ มันไม่ได้แบน มันนอนตะแคง
อ๋อ มันนอนหงายเนี่ย
เป็นอย่างนี้เป็นปลาโบราณไง
<laughs> ตลกอ่ะ
นี่แพงนะหัวหัวโหนกๆเนี่ย
ดูดูหน้ามัน เต่าตัวใหญ่มากๆเลย อ๋อ มันมีลูกมันด้วย ไม่ใช่เต่าเหรอ
ไม่ใช่สภาพ
มันเหมือนเต่าอ่ะ
โอ้ยหน้า
อืม
หน้านั่นนั่นปลาอะไรครับนี่
เนี่ยเขาเขียนอยู่ไม่ใช่เหรอ ปลากระเบนนั่นแหละ
มันน้ำจืดเหรอ น้ำเค็ม น้ำจืดใช่ไหม
อืม เป็นพวกตู้ปลา โอ้ตู้ปลาอันนี้แค่ร้อยห้าสิบ
แต่ตู้ไงไม่เกี่ยวกับไอตัว
อ๋อ ตัวอันนั้นไม่รวมเหรอ ไม่ได้ขายเป็นชุดเหรอ
นี่รวมแล้วใช่ไหมแต่ไม่รวมนี้ใช่ไหมอันนี้ร้อยนึงตัวอะไรอ่ะตัวกรองเฉยๆไม่ใช่
อืม ตัวกอง
พอเป็นออกในตัวด้วย
อืม ก็ได้อยู่แต่อันนี้แปดสิบเนาะ
อืม
ตู้เล็กๆน่ารักว่ะ มันมีแบบอันเล็กๆอ่ะสิบห้าบาท
นี่ เนี่ยสิบห้าบาท
อืม เอาสองอันเหรอ
อืม
เอาสองอันสิบห้าบาท ไปเลี้ยงปลากัด
สามสิบบาท
เอ้ยสองอันสามสิบบาท ซื้ออาหารปลา
เออน้ำอัดเม็ด
แล้วตลอดปลา ปลากัดนี่กินอาหารเม็ดใช่ไหม
กินได้มันเป็นลูกน้ำอัด
สุดทางแล้วค่ะ จะกลับมาเอาร้านนี้
น่าชอบแบบไหน
เอาตัวที่สวยๆที่เขาเล่นกัน
คึกอ่ะ
โอ้ย ดมไฟแล้วสวย เออ ตัวนี้สวย
สวยนะ
พอมันเออ พอมันกานห่างแล้วมันจะสวย
อืม
สวยมากเลยอะ ตัวนี้สี่สิบบาท นี่สีแดง เอ้ย ตัวนี้สวยตัวนี้ <laughs> ตัวนี้หันหน้ามาน่ารักมากเลย เอาตัวนี้ พาเข้าไปดูซอยข้างในนะ
อ่าเนี่ยมันตั้งอยู่
อืม ข้างในก็จะเป็นตู้ อันนี้มันลายๆนะ อันนี้
ปลาหมูอินโดร้อยยี่สิบบาท
ปลาอะไรนะ
ปลาหมูอินโด
ปลาหมูอินโด ตัวละร้อยยี่สิบ นี่เป็นชื่อมันใช่ไหม
อ่าคาร์ดินอล
คาร์ดิโน
เนี่ยฟัน
เป็นพังเล็กเหรอ
อืม
อ๋อ มันเป็นพังเล็กๆกันนะ มันเป็นปลาทะเลเหรอ
ปลาน้ำจืด
อ๋อ ปลาน้ำจืด ข้างในก็จะเป็นตู้แบบ อืม ไหนปลามีโม่
เนี่ย
เหมือนปลาการ์ตูนอะนะ
เนี่ยเขาเรียกปลาการ์ตูนเนี่ย
เออ
อ่านมา
เพลงปลาการ์ตูนเหมือนอยู่ใต้ทะเลเนาะ
ใช่อันนี้เป็นน้ำเค็มนะอันนี้เป็นปลาน้ำเค็มร้านนี้ขายปลาน้ำเค็ม อันนี้อยู่ในทะเล
สวยมากเลยกำลังว่ายอยู่เลย สวยอะ ไหน มีตู้ปลา
เครื่องกรองมีอะไรเรียบร้อยเลยมีไฟด้วย
มีเขาจัดให้เหรอ แล้วก็เอา อันนี้เท่าไหร่นะสี่ร้อยเก้าสิบอ่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบลูกค้าจะได้ตู้ได้ตัวกรองออกซิเจนข้างหลังแล้วก็ได้ไฟตัวนี้
อืม
อ๋อ
ไฟตัวนี้ถ้าลูกค้าอนาคตอยากขยายตู้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาใช้ได้ตั้งแต่เก้านิ้วเจ็ดนิ้วเก้านิ้วสิบนิ้วสิบสองนิ้วได้เลย
อืม อืม
เครื่องกรองก็ใช้ได้เหมือนกัน
อืมก็อยู่ด้านหลังสุด อุ้ย
โอ้นี่ก็สวยนะ โอ้ยนะดู
นี่ไง สีแดง
โอ้โห ปีกมันนะ
สวยอะ มันแดงหมดเลยตรงนี้
อืมโอ้โหนี่สะใจหาง
อ้าว
แดงเป็นกำมะหยี่
เวลาเวลา แสงมันเปลี่ยนมันก็จะเปลี่ยนไปด้วย
เปลี่ยนดิพวกนี้ถ้ามันอยู่ที่มืดออกมาตัวมันดำมืดนะ
อืม
นั่นเหมือนใส่กระโปรงผู้หญิง
อืมดูหางมัน
นี่ตัวนี้กำลังว่ายนี่ นี่เราลองเปิดให้มันมันดูกันได้
ฮะ
มันเห็นอีกตัวแล้วอีกตัวเห็นแล้วหน้าหน้าเห็นแล้วนะ
อ่าเวลาไอ้มันจะกัดกันดูมัน
ใช่ไง ต้องซื้อเป็นคู่กันไง
มันชนกันมันชน
มันกัดกันถ้ามันไว้อย่างเงี้ยมันกัดกันไอ้นี่หางขาด
ดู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  มันจะจะชนกันละ
นี่สวย จุกจุกไม่เอาเอาแบบขอนนี้ดีกว่าเพราะว่า โอ้ยอันนี้เป็นเขียนธงชาติไทยเลยนะ
อืม ไหน
เห็นปะไอ้ที่เขารูปโชว์อ่ะ
อ๋อ อ๋อนี่ ใช่ไหม
เหรอ
อืม
เป็นธงชาติไทยเลยอ่ะ
อืมข้างในมีเยอะ
อ่ะเดี๋ยวนี้
อะไรเนี่ย
เนี่ยเนี่ยนอนอยู่ใน mermaid
นี่ก็อีกซอยหนึ่งซอยข้างใน ข้างในก็มีประมาณนี้ค่ะ
ไม่รู้
ตอนลงมาเป็นชื่อปลามีหนวกอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ปลาอะไร
อ๋อ
หางยุง ปลาอะไรไม่รู้
อันนี้ปลาหางนกยูงเหรอ
แดงดำ
โดนไอ้วะตอนนั้นที่เราเลี้ยงปลาทองเราก็เอาไปใส่รวน
ใช่
โดนมันโดนปลาทองกินนะ
กินดิมันตัวมันเล็กไง
กินปลานกยูงหมดเลย
มัน
ในร้านก็มีเยอะแยะเลย นี่ เออ ปลาอะไรล่ะ ชี้อันเดียวเลยไม่รู้ชื่อ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
แต่ก็น่ารักว่ะ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยชื่ออะไรอ่ะ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
ดูเหมือนม้าลายเลยอ่ะ ก็มีเยอะแยะเลย อันนี้ก็อยู่ด้านใน อ๋อ อันนี้คือชื่อมัน
สมบัติ
ไม่ใช่ มันเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยเหรอ อ๋อจริงๆดิดูดู
เขานำเข้าจากฟาร์มอันดับหนึ่งของโลกมาเลเซีย
อ๋อ อ๋อ
นะ ไอพีลิคัส มาเลเซีย
อืม เฮ้ยดู ข้างในก็มีเยอะแยะ มันน่ารัก โอ้ ดูสิ เป็นเป็นเลยอะ
สูงปิ้นเลยนะ
ดูดิ แต่ว่าถ้าอ้วนมากมันก็จะตายเนาะ
อืม
มันกินเยอะเกินมันก็จะตาย
การให้ดูโตตู้นี้นี่ ปลาลักตัก
<laughs> อันนี้สองสี
ดูมือชื่อกันมือ
เออใหญ่อะ ใหญ่มากอะ
ใหญ่เท่ามือ
เฮ้ย น่ารักอะ ดู ดูดูมันน่ารัก ของเราที่เคยเลี้ยงมันกินเยอะแล้วมันจะตาย พุงป่อง เราให้อาหารมันเยอะไม่ได้ อยากจะเอาไปเลี้ยงใหม่ ลูกป้าจะว่าหรือเปล่า
หน้ามาดูไอ้ดำ
หืม อีอีตัวนู้นน่ะ
ดำตัก
ไออีดำเราก็เคยมีอีดำเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ใช่เก็บ
ไอ้มาแล้วอีดำ
อ่าว่าดำตักเก็บ
โอ้ย
พอแล้วแค่นี้ ดูอีกไหม
เข้าไปข้างในซอยก็ได้
ดูอีกก็ได้
เราเข้าไปดูอีซอยนี้ เข้าไปในซอยนี้ก่อน
อ่าดูตอนแรก
ตอนแรกอ่ะ โอ้ยตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ ยังกับปลาทับทิมเลย
ปลาไอ้นั่นปลาเสือเหรอ
โอ้ย นี่
อโลวาน่า
ฮะ
ไอ้นั่นอโลวาน่าอันนี้ปลาเสือ
ไอ้ว่าปลามันดุไม่ใช่เหรอ
พวกนี้มันกินอะไรกินเนื้อ
อุ้ยปลาดุ โอ้ เยอะมากค่ะ อันนี้อยู่ข้างในนะอยู่ด้านหลังสุด โอ้น่ะ
อโลวาน่าไงปลามังกร
ที่ตัวเล็กอ่ะ
อืมเนี่ยตัวขนาดนี้เก้าพันตัวนั้นกี่หมื่นคิดดูแล้วกัน
อ๋อตัวเล็กเก้าพัน โอ้คือว่ามันแพงใช่ไหม
แพงที่ปลานี้มันปลาเลี้ยงยาก
อ๋อ ดูหน้ามัน
หน้านี่หกหมื่นห้า
ยังกันดุมาก
ตัวละหกหมื่นห้า
ฮะ ตัวแล้วหกหมื่นห้าโอ้ดูราคา
หน้า
อืม แปดตัวยี่สิบบาท
เมื่อกี้เราไปดูตัวเล็กนะนี่ตัวใหญ่
โอ้ย ดูแต่ว่าสีดิ อันนี้ปลานกแก้วเหรอ
กีเดียวสามพันห้าห้าพัน
โอ้ยดู ปลากระเบนมันเป็นลายอย่างเงี้ย
ตัวเบลเลอร์เลย ก็เหมือนที่เจอข้างนอกเมื่อกี้ไง
เออ
เมื่อกี้มันนี่
นั่นลายมันสวยมากเลยอะ
อืม มีใบหวยด้วยศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ด้วย
ฮะ
มีเลขเจ็ดเลขศูนย์
ตรงไหน
<laughs> บนหลังมันมีเลขศูนย์เลขเจ็ดเต็มเลย
หรอ
เนี่ยเจ็ดศูนย์ศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ตัว
อืม
C ตัว O ตัว C
มั่ว
นั่นไงบนหลังมันมีตัว O ตัว C อยู่นะ
มันมีตัวเออมีตัวโอตัวซีใช่
มีเลขหนึ่งเลขสองเลขเจ็ดเลขศูนย์
เออ
สักสิบปีอ่ะ
อ๋อ คือว่าไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยเราก็เลี้ยงแล้วก็จะโตอ่ะ
เออเราจะสวยอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้เลย
อ๋อ เราต้องเลี้ยงเป็นนะ
วัดดวงเอาเอง
คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ